สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะค่ะมาค่ะทุกคนถึงข่าวของลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์หรือนะคะจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้แล้วแต่ว่าคุณถูกจริตกับตรงไหนนั่นเองถ้าเป็นแม่หมอแม่หมอก็จะดูทั้งสองอย่างก็คือทั้งราศีและลัคนารวมกันนั่นเองนะคะมาค่ะวันนี้นะคะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะดาวพฤหัสย้ายนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ธาตุลมเข้าสู่ราศีมิถุนธาตุลมนะคะแล้วดาวพฤหัส นะคะเข้าสู่ธาตุลมเป็นนะคะโคจรเป็นลาภะลาภะก็คือโชคลาภนั่นเองนะคะนะคะและก็ดาวประจำตัวของนะคะคนเกิดลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์ธาตุไฟนั่นเองนะคะธาตุไฟนั่นเองนะคะทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสมาเพื่อเพิ่มเติมความสุขให้กับคนลัคนาราศีสิงห์ตลอดทั้งปีนี้ลาภะก็คือโชคลาภคุณจะมีโชคลาภตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ Congratulation กับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะ <laughs> จะมีโชคลาภตลอดทั้งปีอันนี้เราเชื่อค่ะตั้งแต่เดือน ตั้งแต่พฤหัสยังไม่ได้ย้ายเลยนะคะพี่สาวพี่สาวแม่หมอค่ะเกิดลัคนาราศีนะคะเกิดลัคนาราศีสิงห์และก็ราศีสิงห์มีโชคลาภตลอดทั้งปีเลยนะคะแต่ต้องหมั่นทำบุญทำทานนะคะเพื่อเพื่อเพื่อเป็นนะคะเนื้อนาบุญได้มีเงินปลดหนี้ปลดสินก็ปีนี้แหละค่ะลัคนาราศีสิงห์หรือคนที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองนะคะไม่มีคำว่าไม่มีเงินอีกต่อไปได้มีเงินปลดหนี้ปลดสินนั่นเอง congratulation ด้วยนะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ชาวลัคนาสิงห์นะคะหรือว่าชาวสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้คะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเปิดออกมาก็คือโชคลาภเลยค่ะคุณจะมีโชคลาภตลอดทั้งปี นะคะแล้วก็การงานจะโดดเด่นนะคะคุณจะมีโชคลาภตลอดทั้งปีสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณจะเจองานนะคะ งานนี้เป็นงานที่ท้าทาย งานนี้เป็นงานนะคะ คนอื่นเขาอาจจะกลัวแต่คุณไม่เคยกลัว เพราะสิงห์ยังไงก็คือสิงห์ เจองานท้าทายรวยนะคะ รวยเช้ารวยเย็น รวยไม่เผื่อใคร รวยทั้งการงานการเงินเข้ามารัวๆ นั่นเองวาสนาของคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์มาถึงแล้วนั่นเอง รวยตลอดทั้งปี โชคลาภทั้งปี เพราะอะไรคะ นี่คือหนึ่งเหรียญและเจ็ดไม้เท้านั่นเองค่ะ นับจากนี้ตลอดทั้งปีนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาสิงห์คะ เมื่อพระฤหัสย้ายเข้าภพลาภะในนะคะ ราศีมิถุนต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนับจากนี้การเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเป็นกอบเป็นกำนี่คือ Page of Pentacles การเงินคุณจะเห็นช่องทางทางการหาเงินทุกช่องทางทุกทิศทุกทาง มองไปทางไหนคุณก็รู้ว่าเอ้ยสินค้าตัวนี้ทำเงินได้ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่านะคะรวยรวยจนลืมนะคะรวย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  แต่ว่าแต่ครั้งนี้คุณจะต้องทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บได้ปลดหนี้ปลดสินนั่นเองต่อค่ะ คุณเป็นคนที่นะคะอ่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่ มีพลังงานแฝงบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นคนชอบช่วยเหลือพี่น้อง ดูข้างนอกเนี่ยจะดูดูเป็นคนเข้มแข็งนะคะ เป็นที่พักพิงให้กับพี่น้องได้ แต่ข้างในใจคุณเป็นคนที่อ่อนไหวมาก ร้องไห้เก่งมากอะไรเงี้ย ใช่ไหมคะ คนราศีสิงห์ ข้างนอกดูเป็นสิงห์นะ ข้างในดูเป็นแมว <laughs> นะคะ นี่คือถ้าเกี่ยวกับพี่น้องคุณจะรักญาติพี่น้องมากนะคะ คนลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วความสุข คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนมีสง่านั่นเองนะคะ นี่คือคนชาวลัคนาราศีสิงห์ตกนะคะ พบอยู่ที่ลาภะ ลาภะก็คือโชคลาภตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ จับเงินได้เงิน จับทองได้ทอง แล้วมีโชคลาภ โชคแบบฟุกๆเข้ามาตลอด แต่คุณจะต้องทำบุญต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ถวายได้นะคะ ถวายได้ก็จะมีแต่ได้ได้ได้เข้ามานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แฮงแมน บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยช่วงเวลาบางสิ่งบางอย่าง เทวดานะคะ บอกว่าให้คุณ balance เห็นไหมคะ The Hanged Man เทวดาบอกว่า ถึงคุณจะอยู่ในภพลาภะก็ตามแต่บางเรื่องคุณก็ต้อง balance ชีวิตให้ดีนะคะนะคะ คุณเป็นคนเกิดมามี sixth sense แล้วคุณก็ต้อง balance ชีวิตอ่ะให้ให้ให้ balance ด้วยนะคะ ไม่ใช่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วรู้จักจังหวะรอบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องรอคอยนั่นเองนะคะ ในเรื่องบางเรื่องตลอดทั้งปีนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าพบลาภะแล้วคุณก็จะแบบโอ้โหตลอดทั้งปีฉันรอแต่โชคลาภไม่เอาค่ะ คุณจะต้อง balance ชีวิตเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไปนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ รู้จักหวงแหนเงิน รู้จักประหยัดเงินนั่นเองนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ คือให้คุณเข้าใจนะคะ ให้ใจเข้าใจในการบริหารจัดการเงิน พี่น้องมายืมเงินก็อย่าให้เขายืมมากมายนะคะ ต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนจะให้เขายืมนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่นะคะนะคะ ลัคนาราศีสิงห์จะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบช่วยเหลือพี่น้อง ถ้ามีคนมาขอยืมเงินอะไรคุณเนี่ย ให้คุณประหยัดรู้จักรักเงิน เมื่อคุณรู้จักเงินรักเงินเงินจะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่จะเกิดกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ต่อค่ะ การงานค่ะ นะคะ บอกแล้วว่าการงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ support พี่น้อง support ลูก คุณเป็นคนรักลูกคุณมากนะคะ แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอ่อ เวลาลูก ถ้าใครที่เป็นคนที่มีลูกแล้วนะคะ การงานหรือการงานก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่รับสะสมงานทุกสิ่งทุกอย่างเก็บไว้คนเดียว ไม่ยอมบอกใครด้วยนะคะนะคะ เกรงใจ เขาเรียกว่า เออ เป็นคนขี้ขี้เกรงใจในเรื่องการงาน หรือเรื่องครอบครัวหรืออะไรก็ได้นะ หรืออะไรก็ตามนะคะ ไม่กล้าบอกญาติพี่น้องด้วยซ้ำ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ นะคะ เวลาคุณไม่มีอ่ะ คุณไม่กล้าบอกคนอื่นนะ แต่เวลาที่คุณมีอ่ะ พี่น้องก็นะคะ มาขอกับคุณนั่นเอง คุณเป็นคนที่ ไม่ตอบโต้อะค่ะ แต่ว่าถ้าให้ตอบโต้ครั้งที แต่ถ้าคนอื่นคุณตอบโต้นะนะคะ แต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องน่ะ คุณเป็นคนที่รักพี่รักน้องมากนั่นเองนะคะ อันนี้เราดูจากตัวเราแล้วก็พี่สาวเรานะคะ ทุกคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ คนอื่นเราไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่องทางทางการหาเงินนะคะ ช่องทางทางด้านการหาเงินของคุณจะเป็นเงินแบบโชคลาภแบบฟุกๆค่ะ เงินที่คุณจะได้มาจะเป็นเงินแบบโชคลาภแบบฟุกๆจะเข้ามาทุกวันนะคะ จะอาจจะเป็นเหมือนแม่หมออย่างเงี้ยค่ะ เป็นยูทูบเบอร์แบบเนี้ยก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะมันขึ้นนะคะ มันเป็นโชคลาภอะค่ะ ช่องทางทางด้านโชคลาภจะมีเงินเข้าตลอด เป็นโชคลาภแบบฟุกๆ แล้วโชคลาภนี้เมื่อได้มาก็ขอให้ทำบุญกุศลด้วยนะคะ จะได้มาเรื่อยๆนั่นเอง นี่คือแต่ถ้าใครทำธุรกิจสีเทา ช่องทางทางทำธุรกิจสีเทานะคะ ถ้าเป็นงานกลางคืน ผับหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสีเทาได้นั่นเองนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนต่อค่ะนะคะ เดี๋ยวยังไงต่อคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือคนที่เกิดชาวสิงห์นั่นเองนะคะ ราศีสิงห์นั่นเอง เดอะฟู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณนะคะทำงานที่เป็นสายเทา คุณจะได้รับการปลดล็อก คุณจะมีอิสระ แต่ถ้าคุณเป็นนักแสดง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นอะไรแบบนี้ชีวิตของคุณโคตรโดดเด่น คุณโอ้โห ถ้าใครสายนักร้องดารานักแสดงนี่นะ เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะ โดดเด่นมากลาภะนะคะ การเงินเข้ารัวๆนะคะ มีการติดต่อแสดงงานนู่นแสดงงานนี่ตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ นี่คือเข้าภพลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์และคนที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้มานะคะ ความสุขอิสระชื่อเสียงเงินทองนะคะ อิสระทั้งด้านความคิดอิสระทั้งการเดินทางอิสระทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ ทุกคนงานใหม่ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทำไมแม่หมอถึงชี้แบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวมีคนสงสัยแม่หมอเจ็บมือด้านนี้อยู่นิดนึงค่ะนะคะแต่ตัดเล็บแล้วเล็บมันกุดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะหนึ่งไม้เท้าความสุขครั้งใหม่งานใหม่ชิ้นใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ธุรกิจใหม่ๆอาจจะเป็นธุรกิจหรือว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คุณรอมานานแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะได้ลงมือทำซะดี ได้แสดงศักยภาพฝีมือคุณสักทีนะคะ ด้านงานใหม่หรือว่าสินค้าใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆของคุณนั่นเอง ถึงเวลาปีนี้ให้คุณลงมือทำ จะทำอะไรให้ลงมือทำในปีนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีปรากฏการณ์มาก่อนว่าดาวตีเทพสามดวงเนี่ยเป็นดาวใหญ่นะคะ ทำไมถึงว่าตีเทพ เพราะดาวราหูก็ใหญ่พฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ แล้วเหลือดาวใหญ่อีกดาวดวงหนึ่งคือดาวนพเคราะห์ดาวเสาร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากดาวเสาร์ย้ายออกเอ่อย้ายเข้าราศีมีน สิ่งดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในช่วงนั้นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่คนชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับธุรกิจใหม่ๆ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเป็นจริงนั่นเองนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน The Moon นะคะ ความเป็นกังวล ความไม่สบายใจนิดนิดหน่อยหน่อย มีความเป็นกังวล มีความเป็นกังวลนิดนิดหน่อยหน่อยนั่นเองนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ The Moon คือการนอนไม่หลับเป็นกังวลนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่ใช่เก้าดาบ เก้าดาบนี่แบบคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ความเป็นกังวลเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เลยเป็นกังวลเรื่องอะไรคะ เป็นกังวลเรื่องเงินค่ะ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านเนี่ย ให้รู้จักรักษาเงิน รักเงินนะคะ แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณ เพราะคุณไม่ต้องกลัวค่ะ ลัคนาสิงห์หรือชาวราศีสิงห์นะคะ เพราะว่าภพของคุณนะคะ อ่า พฤหัสไปเข้าสู่ภพนะคะ อ่า ลาภะ ลาภะคือโชคลาภนั่นเองต่อค่ะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นับจากนี้คุณจะไม่เป็นเดอะแบกอีกต่อไปแล้ว คิงถือไม้เท้านะคะ ความสุขชื่อเสียงเงินทอง คุณจะได้รับอิสรภาพทุกสิ่งทุกอย่างชื่อเสียงของคุณจะโด่งดังกังวานทั่วทั้งปีนี้ชื่อเสียงความสง่างามนะคะ ในเรื่องการงานของคุณธุรกิจของคุณจะโดดเด่นมากสำหรับคนชาวลัคนาราศีสิงห์คุณเป็นคนมีออร่าอยู่แล้ว คุณเป็นคนรูปหล่ออยู่แล้ว ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเสน่ห์จะรูปหล่อจะมีแบบแม่เหล็กแห่งการดึงดูดจะเหมือนคุณแผนนะคะนะคะ จะมีเสน่ห์เร่าร้อนนั่นเองนะคะ และคุณไม่เป็นเดอะแบกอีกแล้ว ถ้าเป็นคุณพ่อนะคะ นับจากนี้ชื่อเสียงจะกลับมาหาคุณอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือคนที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ชื่อเสียงเงินทองจะเข้ามาหาคุณตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ มีเงินเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บและที่สำคัญได้ปลดหนี้ปลดสินด้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ การงานของคุณโดดเด่นมากของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ นี่คืออะไรคะ เด็กถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า และก็เด็กถือไม้เท้า ธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะก่อเกิดให้กับคนที่เกิดนะคะ ลัคนาราศีสิงห์ธุรกิจใหม่ สิ่งใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วมันจะเกิดแบบยั่งยืนนั่นเองนะคะ ธุรกิจที่คุณวางไว้ มันถึงเวลา โปรเจกต์ที่คุณวางไว้ มันถึงเวลาปีนี้ละค่ะ เป็นปีของคุณทำอะไรที่มันแตกต่าง นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วค่ะ ว่านับตั้งแต่นี้ไปสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา นี่คืออะไรคะสิบ นะคะ Ten of Pentacles ครอบครัวของคุณ คุณได้รับอิสระ คุณได้รับปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ปลดหนี้ ปลดหนี้ ปลดสิน ปลดความกังวล ปลดหนี้ ปลดสินนะคะ หนี้สินจะไม่มีให้คุณได้รับอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็รวยเหลือๆ รวยล้นรวยฉ่ำๆปีนี้นะคะ เสี่ยงโชคได้ เสี่ยงโชค เล่นเทรดหุ้น เล่นได้ เล่น แต่ว่าต้องคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ นะคะ ส่วนต่าง ส่วนได้ ส่วนเสีย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพ ลาภะก็ตามนั่นเองนะคะ โชคลาภลอยอยู่ที่การกระทำความสำเร็จความสุขนะคะ สิ่งที่เราทำนะคะ มันจะเป็นบ่อกเกิดแห่งด้านการเงินนี่คือครอบครัวของคุณตระกูลของคุณเป็นตระกูลที่มีแต่ทองคำเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือสิบ สิบเหรียญค่ะ รวยทั้งตระกูลนั่นเองนะคะแม่หมอนี่แหละค่ะจะรวยทั้งตระกูลนะคะ เพราะพี่สาวก็เกิดลัคนาราพี่สาวก็เกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์แม่หมอก็ลัคนาราศีสิงห์แต่นะคะ อยู่ในราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ การงานขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ การงานนับจากนี้นะคะ การเงินการงานก็เด่นการเงินก็เด่นนี่คือชื่อเสียงนี่คือ six of นะคะ six of wands ชื่อเสียงของคุณ ชื่อเสียงในเรื่องการงานจะโด่งดังนะคะ ทั่วเป็นธุรกิจใหม่นะคะ มันถึงเวลาคุณรอโอกาสนี้มานานแล้ว ธุรกิจใหม่ที่คุณได้ลงมือทำอาจจะเพิ่งลงมือทำแต่มันถูกจริตกับคนดู เพราะอะไรคะ มันเป็นงานที่ท้าทาย งานที่ไม่มีใครทำคุณเลือกเอาว่างานของคุณน่ะ คุณจะยืนอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้นะคะ อยู่ใต้ภูเขา แล้วแหงนมองดูความสำเร็จของคนอื่น หรือคุณจะก้าวขึ้นไปนะคะ สู่ความสำเร็จนั้น แล้วคุณก็ได้เลือกแล้วว่าคุณจะก้าวขึ้นไปสู่นะคะ บนหน้าผานั้น แล้วมองลงมามองให้คนอื่นชื่นชมคุณนี่ค่ะนะคะ คนอื่นคุณขึ้นไปได้แล้ว แล้วคนอื่นกลับมาชื่นชมคุณว่าคุณทำยังไง คุณถึงนะคะ ประสบความสำเร็จ เวลาจะทำอะไร ให้เก็บตัวเงียบๆ แล้วก็ลงมือทำแบบเงียบๆ ไม่ต้องไปสนใจใคร แล้วอย่าไปเพิ่งไปบอกใครตราบใดที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ความสำเร็จครั้งนี้จะมาเร็วมาก คุณไม่ต้องเป็นกังวล คุณไม่มีอะไรที่จะเป็นกังวลเลย ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือคนที่เกิดราศีสิงห์ เพราะความสุขมาถึงคุณแล้ว ชื่อเสียงเงินทอง บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนนะคะ จะได้ทำธุรกิจที่มันท้าทาย ความท้าทายนี้มันจะมาเร็ว แล้วบริวารลูกน้องนะคะ ถ้าจะให้ดีนะ เอาญาติมาเป็นบริวาร เอาญาติมาเป็นลูกน้องนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าถ้าคนจีนเขาจะเอาใช้ใช้บริวารใช้ให้บริวารอ่ะเป็นญาติพี่น้องนั่นเองนะคะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนนะคะ แบบ Family อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Office Family แบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะอ่าอัศวินมือถือไม้เท้าความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนกล้าตัดสินใจอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ ต่อค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Magician The Magician นะคะ คุณมีพลังงานแม่เหล็กดึงดูด นับจากนี้คุณจะดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดเงิน ดึงดูดทอง ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นของคุณ อะไรที่คุณสูญเสียไป มันจะกลับมาหาคุณมากกว่าที่คุณสูญเสีย เพราะฉะนั้นโฟกัสที่เป้าหมายค่ะนะคะ แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานั่นเอง เพราะช่วงเวลานี้หนึ่งปีเต็มเป็นปีของคุณ เป็นปีแห่งการนะคะ ราภะเป็นปีแห่งการมีโชค มีลาภนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาต่อกันค่ะ แล้วเมื่อมีโชค มีลาภแล้ว อย่าลืมถวายด้ายและเข็มนั่นเองนะคะ ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 congratulation congratulation กับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนแล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาดูโอกาสใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดี นั่นเองนะคะ นี่คือ The Wheel of Fortune สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากมีรถ คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีโชค คุณจะมีโชคทั้งปี เพราะขึ้น The Wheel of Fortune คือโชคลาภทั้งปี โชคลาภทั้งด้านสินทรัพย์ ทั้งด้านนะคะ อ่าเขาเรียกว่าโชคลาภลาภลอยนั่นเองนะคะ มีทุกๆด้านนั่นเอง นี่คือนะคะ The Wheel of Fortune มาถึงคุณแล้ว คุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จ เทวดาและนางฟ้าต่างมาอวยพรให้คุณทั้งปี คุณเห็นไหมคะ นี่คือเทวดาและนางฟ้ามาอวยพรนะคะ คุณได้หลุดพ้นแล้วกงล้อแห่งโชคชะตา นี่คืออเวจี แต่นี่คือ อ่าสวรรค์นั่นเองนะคะ นับจากนี้ไปสิ่งดีๆจะเกิดแต่กับคุณ คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือคนที่มีดาวสถิตอยู่ที่สิงห์นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ต่อค่ะนะคะ จัด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อะไรที่ผ่านมาที่คุณบอกว่าไม่มีความยุติธรรมสำหรับคุณนับจากนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องราว คุณจะชนะคดี ถ้าเป็นเรื่องคดีความคุณจะชนะคดี ถ้าเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณจะชนะคดีแล้วได้ผลตอบแทน ได้ค่าสินไหมตอบแทน ได้ค่าปรับนะคะ ชดเชยนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงบารมีของคุณเกิดแล้วนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือดาบ ความสำเร็จของคุณได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ สำหรับนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ คุณประสบความสำเร็จ คุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จ ตอนนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองบารมี ลูกน้องบริวารพร้อมที่จะรักสมัครสมานกับคุณ แต่เราแนะนำนะ ถ้าคุณอยากจะมีลูกน้อง เอาญาติพี่น้องมาเป็นบริวาร จะคอนโทรลได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวาสนาของคุณมาถึงแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์คุณเกิดมาคู่กัน คุณเห็นไหมคะ ถ้ามีโชคลาภคุณก็โชคลาภเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนไม่ต้องพูดมากเงียบๆนะคะ เป็นคนลงมือทำเลยค่ะ แต่ความเงียบของคุณมันจะชนะความสำเร็จทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างชื่อเสียงเงินทองอำนาจนี่แหละค่ะ คนที่เก่งเขาจะไม่ค่อยพูด คนพูดจะไม่ค่อยเก่งนั่นเองนะคะ นักรบไม่ค่อยพูดค่ะ คุณเห็นนักรบหลายๆคนไหมคะ เขาจะพูดห้วนๆเหมือนลุงตู่อย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะอำนาจวาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้วสำหรับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือบารมีมาถึงแล้ว คุณมีโชคลาภทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีบารมี บารมีวิ่งเข้าหาตัวคุณนะคะ นี่คือ The Magician นั่นเองนะคะ คุณทำอะไรปีนี้ก็ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ต่อค่ะ ความขาดแคลน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะภพลาภะนี่ค่ะ คุณขาดแคลนอยู่ใช่ไหมนะคะ คุณประหยัดเงินอยู่ใช่ไหม แล้วประหยัดเงินแล้วไม่กล้าบอกใคร นับจากนี้โชคลาภจะมาเข้าหาคุณ เห็นไหมคะ สิบเหรียญเนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้คุณมองคนอื่นอยู่ว่า คุณอยากมีความสุขเหมือนคนอื่น คุณไม่ต้องเป็นมองแบบนั้นแล้ว เพราะโอกาสของคุณมาถึงแล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วไงว่าความสุขจะเข้ามาหาคุณแล้ว นั่นเองและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณตลอดเวลา นี่คือ Knight of Cup นะคะ Knight of Cup คือความอ่ะโทษทีค่ะ นี่คือ Page of Cup ค่ะทุกคน นี่คือ Page of Cup เด็กนะคะ เด็กถือถ้วย ความสุขจะเข้ามาหาหาคุณแบบรวดเร็ว นั่นเองแบบปาฏิหาริย์คุณเป็นคนที่มี sixth sense เราบอกเลยนะ คุณเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกนะคะ มาตั้งแต่เกิด เรากับพี่สาวเราเนี่ย เรารู้เลยว่า อ่า ถ้าใครรู้จักเรื่องผีฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ อ่า ถ้าเป็นชาวอีสานเขาจะมีแบบ หมู่บ้านเขาจะมีอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ เราเลยรู้ว่ามันคุณเป็นคนมี sixth sense คนลัคนาราศีสิงห์ เพราะมันขึ้นอะไรคะ เพราะมันขึ้น อ่า ราชินี อ่า ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess แล้วก็นะคะ เด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะ จงเชื่อมั่นใน sixth sense ของตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นคุณ โชคลาภจะเกิดขึ้นกับคุณตลอดทั้งปี แต่คุณจะต้องลงมือทำ คิดดี ทำดี เพราะนะคะหัดไปตกที่ภพลาภะ โชคลาภของคุณมีทั้งปี คุณเห็นไหมคะ นี่คือทั้งปีเลยค่ะ โชคลาภนะคะ The Wheel of Fortune นั่นเอง และนี่คือโชคลาภแบบฟลุกๆด้วยซ้ำ โชคลาภการงาน โชคลาภการเงินนะคะ นี่คือสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นั่นเอง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ